ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายลี้ลับ มหัศจรรย์ และบาปบุญคุณโทษ จะเป็นประพันธ์ของโรจน์ราชสีมา ทุกสรรพสิ่งมีชีวิตที่เกิดมา ต่างก็มีชะตากรรมเป็นเครื่องกำหนดมาด้วยกันทั้งสิ้น ถึงแม้ยุคสมัยจะเปลี่ยนแปลงไปเช่นไร แต่วิบากกรรมนั้น ก็หาได้หยุดนิ่ง ยังคงติดตามเป็นเงาตามตัวไม่ลดละ บุญใดกุศลใดที่ใครหมั่นสร้างหมั่นทำ จงเพียรพยายามสร้างไปอย่าหยุดยั้ง แล้วสักวันหนึ่ง เมื่อวันนั้นมาถึง บุญกุศลเหล่านั้น ก็จะส่งผลตอบสนองให้กับชีวิตของเราเอง เฉกเช่นเดียวกันกับ ภูมะโรง คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง ภูมะโรง
เชษ
ครับหลวงพ่อ
เจ้ากล้าที่จะเข้าไปนั่งเผชิญหน้ากับงูตัวนั้นไหม
กล้าครับ ว่าแต่หลวงพ่อ เจ๊ผมเป็นนั่งทำไมล่ะครับ
เอาเถอะ เดี๋ยวเจ้าก็จะได้รู้เอง เอา ลุกขึ้นเดินไปนั่งเร็วๆเข้า
ครับ
ขยับเข้าไปใกล้ตรงหน้าเขาอีกนิด เอาละ ทีนี้นั่งขัดสมาธิพนมมือเอาไว้ ส่วนตาไม่ต้องหลับลืมเอาไว้นะ
เฮ้ย น่ากลัวจังเลยอ่ะ นั่งเกือบจะชิด ตัวเนี้ยแทบจะติดกันแน่ เป็นฉันนะคงไม่กล้าแน่
โอ้ยอย่าว่าแต่เธอเลยแค่มันเลื้อยผ่านข้างๆตัวฉันไปฉันก็แทบจะช็อกเหมือนกัน
นายพอจะรู้ไหม ทำไมหลวงพ่อถึงให้คุณเชษฐ์ ไปนั่งอยู่ตรงหน้างูอย่างนั้นน่ะ
ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะเฮ้ย นี่เดี๋ยวก่อน
หน้าตาของนายอ่ะ มีแวววิตกกังวลอย่างมากเลยมีอะไรหรือเปล่า
เธอยังจำคำคำนี้ ที่หลวงพ่อท่านพูดได้ไหม ที่บอกว่าชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต
ฮะ งั้นก็หมายความว่า คุณเชษฐ์จะต้องสังเวยชีวิต ให้กับงูตัวนี้อย่างนั้นเหรอ
คงอย่างนั้นละมั้ง
โธ่ คุณเชษฐ์
อะไรที่ยังมาไม่ถึงตัว ยังมองไม่เห็นอะไรเด่นชัด อย่าเพิ่งตีตนไปก่อนใครเอาเจ้ารุด
ครับหลวงพ่อ
เจ้าเอาบาตรและขารองตั้งบาตร ไปให้เจ้าเชษทีสิเอา มารับไป
ครับ <laughs> แล้วฝาบาทนะครับ
โอ้ยไม่ต้อง เอาไปเจ้าเชษหรอก
อ๋อ
ทีนี้ก็เอานั่นน่ะไปให้เจ้าเชษได้แล้ว
ครับหลวงพ่อ พิเชษฐ์ผม
เจ้าถอยกลับมานั่งที่เดิมได้แล้วเจ้ารุด ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น
อ๋อครับ
อ้าวเจ้าเชษ เอาบาตรตั้งวางไว้ตรงหน้าของเจ้าซะ ขยับบาตรมาทางขวามือของเจ้าสักนิดหนึ่งสิ เอาละ พอแล้ว ทีนี้ก็ยกมือขึ้นพนมไว้อย่างเดิม เจ้าทำจิตใจให้มั่นคงเป็นสมาธิไว้นะ อาตมาจะรีบลงมือทำพิธีเดี๋ยวนี้แหละ
หลวงพ่อให้เอาบาตรไปตั้งไว้ตรงหน้าคุณเชษฐ์ทำไมก็ไม่รู้สิ
ฉันก็ยังงงๆเหมือนกัน
ฮรุต
จะเรียกทำไม
นายเห็นท่าทางของเจ้างูตัวนั้นมา
ถ้าไม่เห็นฉันก็ตาบอดไปแล้วล่ะ
นั่นมันขยับตัว ชูส่วนหัวขึ้นตั้งตรงแล้ว นายดูสิรุตหัวของมันส่ายไปมาทำท่าเหมือนกับว่าจะฉกลงมาที่หัวของคุณเชษฐ์อย่างนั้นแหละ
จะพูดทำไม อยู่เฉยๆได้ไหมใจคอฉันยังไม่ดีอยู่
ฮะ เจ้างูตัวนั้น มันกำลังจะฉกลงมาที่หัวของคุณเชษฐ์แล้ว
ลืมตาได้แล้วเยวัน
ฉัน ฮะ คุณเชษฐ์ คุณ
นี่ร้องทำไม นี่ดีนะ ที่อาตมาทำพิธีเสร็จพอดี
ก็เมื่อกี้นี่หนูตกใจ ที่เจ้างูตัวนั้นน่ะมันฉกลงมาที่หัวคุณเชษฐ์นะสิคะ
เจ้าได้เห็นแล้วใช่ไหม เจ้าเชษนะ ถูกงูฉกตายหรือเปล่า
เปล่าค่ะ แต่เอ๊ะนั่น หัวงู ก้มลงไปที่ปากบาตรพระ เขาก้มหัวลงไปทำไมเหรอคะหลวงพ่อ
เขากำลังคายพิษลงในบาตร
ใครพี่อย่างนั้นเหรอคะ
ถูกแล้ว พิษของเขานี่แหละ ที่จะนำไปรักษาโยมแม่ของเจ้าเชษ
รักษายังไงเหรอครับหลวงพ่อ
ก็ทั้งให้ดื่มกิน แล้วใช้ผ้าขนหนูชุบทาไปตามตัวให้ทั่วก็เท่านั้นแหละ
พิษงูร้ายแรงออกอย่างเงี้ย จะไม่เป็นอันตรายถึงกับชีวิตเหรอคะหลวงพ่อ
ทุกอย่างที่พวกเจ้าได้เห็นทั้งหมดนั้น เกิดจากอาคมพระเวท แล้วมันจะมีอันตรายได้ยังไง ที่อาตมาจำเป็นต้องเอาพิษงูมาใช้ ก็เพื่อจะนำเอามาเป็นกระสาย ผสมกับน้ำสาวข้าวพร้อมกับตัวยาสมุนไพรอีก 2-3 ชนิด ทีแรก อาตมาก็ยังหวั่นใจอยู่เหมือนกัน กลัวว่าเขาจะไม่คายพิษให้ซะอีก เมื่อได้เห็นอย่างนี้แล้วอาตมาก็โล่งใจ
หลวงพ่อครับ เจ้างูนั่นเอาหัวออกจากปากบาตรพระแล้วครับ
ปล่อยเขา เดี๋ยวเขาก็ขดตัวหมอบไปเอง อ้าวเฉดเอ้ย ยกบาตรกลับมานี่ เขาขายพิษมาให้ค่อนบาตรเชียวหรือนี่
เป็นไงบ้างพี่ ตื่นเต้นไหม
เออ สุดยอดของความตื่นเต้นเลยนะ ที่ได้ไปนั่งเผชิญหน้ากับงูยักษ์ตัวนั้นน่ะ ยิ่งชุดที่เขาชูคอจะฉกหวงมาเนี่ย ต่อยคนที่ใจแข็งเด็ดเดี่ยวยังไงก็ตามคงอดที่จะหวาดกลัวไม่ได้หรอกหน้าตอนนั้นน่ะ
เป็นฉันน่ะคงนั่งช็อกตายอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ
ขนาดผมนั่งอยู่กับหลวงพ่อตรงนี้ ยังต้องหลับตาลืมตาลุ้นอยู่ตลอดเลย
พวกเจ้ามีข้าวสารติดตัวกันมาบ้างไหม
อ๋อมีค่ะ
งั้นเจ้าเป็นธุระให้อาตมาที ใช้ข้าวสาร5 กำมือ น้ำ2 ขัน สาวล้างให้นานๆสักหน่อย เสร็จแล้ว รินเอาเฉพาะน้ำซาวข้าวมาให้อาตมานะ
ค่ะหลวงพ่อ
เจ้ารู้ไหม ทำไมอาตมาถึงให้เจ้าไปนั่งอยู่ตรงหน้างูอย่างนั้น
ไม่ทราบครับไม่ทราบ
เขาจะได้สัมผัสกลิ่นอายในตัวของเจ้ายังไงล่ะ ถ้าเจ้าเป็นคนดีมีคุณธรรมจริง เขาก็จะคายพิษออกมาให้อย่างที่เจ้าเห็น แต่ถ้าเจ้าไม่ดีจริงเขาก็คงจะ
เขมือบกินพี่เชษไปแล้วใช่ไหมครับ
รู้ดีนะ
ไม่ใช่ถูกเขมือบกินเลยครับ
งูตัวนี้ไม่กินคน ไม่ทำร้ายคน นอกจาก เขาจะถูกทำร้ายก่อนเท่านั้น
น้ำสาวข้าวมาแล้วค่ะ
ถ้าเจ้างูนั่นไม่เขมือบกินพี่เชษ แล้วมันจะทำอะไรพี่เชษล่ะครับ
เขาก็จะไม่คายพิษให้เท่านั้นเอง
อ๋อ
เดี๋ยวอาตมานะจะเอาพิษงู ผสมกับน้ำสาวข้าวและสมุนไพร ทำพิธีกำกับพระพุทธคุณอีกครั้ง เจ้าจะได้นำไปแม่ดื่มกิน และใช้ทาตามเนื้อตัว
งั้นก็แสดงว่าเจ้างูตัวนี้ ถูกชะตากับพี่เชษฐ์นี่สิครับถึงได้คายมาให้
ไม่ได้ถูกชะตาอะไรหรอก เพียงแต่เจ้าเชษเขาเป็นคนดีมีคุณธรรม แต่เมื่อเจ้าได้สิ่งนี้ไปแล้ว อย่าได้ลืมคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ก็แล้วกัน
ผมยังจำได้มั่นคงเสมอครับหลวงพ่อ
ดีแล้ว
หลวงพ่อครับ
เจ้ามีอะไรจะถามอีก
คือคำมั่นสัญญาที่ว่านี้ไม่ได้จบไปแล้วเหรอครับ
จบลงยังไง
อ้าวก็ที่พี่เชษฐ์ได้ไปนั่งเสี่ยงชีวิตอยู่ตรงหน้างูไงนะครับ
<laughs> นั่นไม่เกี่ยวมันคนละเรื่อง
แล้วมันเรื่องไหนอีกล่ะครับถึงจะเกี่ยว
รอจนกว่าโยมแม่ของเจ้าเชษ จะมีอาการดีขึ้นนั่นแหละ คำมั่นสัญญาถึงจะมีผล รู้สึกว่าเจ้านะ จะเป็นทุกข์เป็นร้อนแทนเจ้าเชษมากไปละมั้ง
ก็เขาชอบน้องสาวของคุณเชษฐ์อยู่นะคะหลวงพ่อ
อ๋อ <laughs> หาคะแนนนิยมว่างั้นเหอะ
จะพูดทำไม
อ้าวก็หลวงพ่อสงสัยฉันถึงต้องพูดนะสิ
เดี๋ยวอีกสักครู่อาตมาจะลงมือทำพิธีต่อ ถ้าพวกเจ้าง่วง จะพากันไปหลับนอนก็ได้นะ
ผมจะขอนั่งดูหลวงพ่อทำพิธีได้ไหมครับ
ผมก็ขอนั่งดูอีกคนนะครับ
งั้นก็ตามใจ
คุณวันคุณไปนอนก่อนเถอะครับ
ในเมื่อพวกคุณจะอยู่ดูทำพิธี วันก็ขออยู่ด้วยค่ะ
มันนานอยู่นะจะง่วงนอนซะเปล่าๆนั้นก็ตามใจ
ไม่เป็นไรค่ะ
ระหว่างที่อาตมากำลังทำพิธี อย่าส่งเสียงคุยกันให้ดังนักล่ะ อาตมาต้องการความสงบเงียบมากที่สุด
ได้ครับหลวงพ่อ
อ๋อเช ยกของตรงนั้นทั้งหมดมาให้อาตมาที จะได้เริ่มลงมือทำพิธีสักที เอาละ พิธีกรรมทั้งหมดก็ได้เสร็จลงเรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้ เจ้านำน้ำยาพุทธคุณนี้ กลับไปกรุงเทพ ให้โยมแม่ของเจ้ากินครั้งละครึ่งแก้ว3 เวลา แล้วใช้ผ้าขนหนู ชุบกับน้ำยานี้ เช็ดไปตามเนื้อตามตัวให้ทั่วๆวันละ2 เวลาเช้าเย็นเข้าใจไหม
ครับหลวงพ่อ
เมื่อโยมแม่ของเจ้ามีอาการดีขึ้น เจ้าจงกลับมาหาอาตมาที่นี่ทันที หวังว่าเจ้าคงจะไม่ลืมคำมั่นสัญญาที่ได้ให้ไว้กับอาตมานะ
ผมไม่มีวันลืมแน่นอนครับ
ดี อาตมาจะคอยเจ้าอยู่ที่นี่
แล้วให้พี่เชษฐ์มาคนเดียวแล้วไงครับหลวงพ่อ
<laughs> เจ้าอยากจะรู้ แล้วก็อยากจะเห็นล่ะสิ ว่าเจ้าเชษนะ เขาจะเอาชีวิตมาแลกกับความตายยังไงใช่ไหม
คือก็มีส่วนอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับแต่ที่สำคัญผมอยากจะมาเพื่อเป็นกำลังใจ ได้อยู่ใกล้ๆได้เห็นหน้าพี่เชษฐ์เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
เรียกคะแนนนิยมเพิ่มได้อีกเยอะเท่านั้นเนี่ย <laughs> แล้วเจ้าผู้หญิงนั่นล่ะ จะมากับเขาด้วยไหม
ถ้าหลวงพ่ออนุญาตให้มา หนูก็ขอมาด้วยค่ะ
ดูพวกเจ้า กลมเกลียวรักใคร่กันดีนะ แต่บางอย่างพวกเจ้า ก็อย่าเพิ่งไปวาดหวังอะไรให้มากนัก เอาละ นี่ก็ดึกมากแล้ว อาตมาขอตัวไปจำวัดก่อน พวกเจ้าก็พากันไปนอนได้แล้ว พรุ่งนี้ จะได้เดินทางกลับกรุงเทพสักที อาตมาไปละ
คำพูดของหลวงพ่อ ท่านฟังดูแปลกๆนะ พูดแปลกๆอ่ะไหนว่าไหมรุธ
แปลกยังไงอ่ะ
ที่ท่านพูดเมื่อสักครู่เนี่ยอย่าให้พวกเราเนี่ยไปคาดหวังอะไรให้มันมากนัก ฟังแล้วเหมือนมีเล่ห์ในอะไรบางอย่างแฝงอยู่อ่ะ แม้แต่เสียงหัวเราะของท่าน ก็ยังมีอะไรบางอย่างเคลือบแฝงอยู่เช่นกัน คุณเชษฐ์คิดถึงวันไหมคะ
ก็คิดอยู่นะฮะแต่สิ่งที่ผมคิดและก็หวังเอาไว้นั่นน่ะผมมีอยู่ในใจแล้ว
เรื่องคุณแม่ของคุณใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วนายล่ะรุธ คิดหวังอะไรไว้บ้างอะ
โอ้ยฉันไม่ต้องพูดเธอกับพิเชษก็คงรู้คำตอบกันอยู่แล้ว ว่าแต่ว่าเธอคาดหวังอะไรบ้างอะ
โอ้ยเยอะแยะไปหมด นี่ ขำอะไรของนายนักเหรอฮะ
อ้าวจะไม่ให้ขำได้ยังไง ปากพูดอยู่กับฉันทางนี้แต่ว่าสายตากลับมองไปทางนู้นนน
บ้าสิไร้สาระ
เอ้าแต่ก็เป็นสาระที่น่ารู้ไม่ใช่เหรอ
เอาละ เราไปนอนกันดีกว่านะ พรุ่งนี้จะได้เดินทางกลับกรุงเทพแต่เช้ากัน
โอ้โหพี่ นี่มันกี่ทุ่มกี่ยามเข้าไปแล้วจะตื่นแต่เช้ามันจะไหวเหรอ
เอาเถอะนะตื่นตอนไหนไปตอนนั้นกันแล้วกันดีไหม
อ๋อแบบนี้เห็นด้วยดีครับ
ตกลงคุณไพรัตน์จะเดินทางเข้ากรุงเทพตอนไหนล่ะครับ
ที่แรกฉันก็ตั้งใจจะกลับช่วงเช้านี้แหละนะ แต่เผอิญแม่ของเพื่อนเกิดมาตายอย่างกระทันหันเมื่อคืนนี้สิ ฉันก็เลยจำเป็นจะต้องอยู่รดน้ำศพแล้วก็ฟังพระสวดซะก่อน คงไม่เกิน3 ทุ่มหรอกมั้งเราค่อยเดินทางกลับ
แม่เพื่อนของคุณไพรัตน์เป็นอะไรตายหรือครับ
ก็โรคคนแก่นั่นแหละ อายุ90 กว่าเข้าไปแล้วนี่นะ
เมื่อคืนเนี้ย คุณไพรัตน์กลับมาถึงโรงแรมกี่ทุ่มล่ะครับ
เกือบตี 1ได้มั้ง ต้องไปรอดูอาการแม่ของเขาที่โรงพยาบาล เกือบ2 ชั่วโมงได้ละมั้ง
แล้วใครมาส่งคุณไพรัตน์ล่ะครับ
อ๋อเพื่อนฉันเอง ให้คนขับรถเข้ามาส่ง มีอะไรหรือเปล่า
เปล่าครับไม่มีหรอกครับ รู้อย่างนี้คุณน่าจะให้ผมรอรับคุณกลับเลยก็ดี
เฮ้ยเรื่องแค่นี้คิดมากไปได้นะ ไปไปไปหาอาหารเช้ากินก่อนดีกว่านะ เสร็จแล้วนายขับรถไปส่งฉันทิ้งไว้ที่บ้านเพื่อนก็แล้วกัน ค่ำๆคอยเอารถไปรับฉันที่วัดแล้วก็เดินทางเข้ากรุงเทพกันเลย
แล้วค่าโรงแรมคุณไพรัตน์เคลียร์เขาเรียบร้อยหรือยังครับ
เพื่อนฉันก็จัดการเรียบร้อยแล้วไปฉันหิวละ
ครับ
เสียงอะไรแตกเหรอยายนก
รูปถ่ายของคุณผู้ชายบานใหญ่ค่ะที่อยู่ในห้องรับแขกตกลงมาแตกค่ะ
แล้วแกไปทำยังไงเขาล่ะถึงได้ตกมาแตก
หนูเปล่าทำนะคะ
ไม่ได้ทำแล้วมันจะตกลงมาแตกได้ยังไง
อุ้ยหนูเองก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะหนูกำลังปัดกวาดอยู่อีกทางนึงอะค่ะอยู่ๆภาพถ่ายก็ตกลงมาเอง
ไม่ใช่ว่าแกไปปัดกวาดทำความสะอาดแล้วไปถูกภาพถ่ายจนตกลงมา แล้วก็มาโกหกฉันว่าแกไม่ได้ทำนะ
โถคุณผู้หญิงค่ะหนูไม่ได้ทำจริงๆค่ะจะให้หนูไปสาบานที่ไหนก็ได้นะคะ
ร้อยวันพันปีก็ไม่เคยตก แปลกแฮะ เอ๊ะหรือว่า
หรือว่าอะไรคะคุณผู้หญิง
คุณผู้ชายเนี่ยสิป่านนี้ยังไม่กลับมาเลย
จะเป็นลางบอกเหตุอะไรให้รู้หรือเปล่าคะ
นั่นสินะ
คุณผู้หญิงลองโทรศัพท์ไปหาคุณผู้ชายดูสิคะ
จริงสิขอบใจนะที่เตือนฮัลโหลเฮียเหรอ
มีอะไรด่วนงั้นเหรอถึงได้โทรมาหาฉันน่ะ
โอ้ย โล่งใจไปที
เธอเป็นไร อยู่ๆก็โทรมาแล้วก็ถอนหายใจฉันฟัง หนำซ้ำยังพูดจาแปลกๆอีกนะ
คืออย่างนี้นะเฮีย รูปถ่ายของเฮียที่อยู่ในห้องรับแขกอะ อยู่ดีๆก็ตกลงมาแตกฉันก็เลยลองโทรมาหา
อ๋อ <laughs> กลัวว่าฉันจะตายว่างั้นเถอะ นี่ฉันยังไม่ตายง่ายๆหรอกนะ
แล้วเวลานี้เฮียอยู่ที่ไหนล่ะ
ก็ยังอยู่ที่ลพบุรีเลย เผอิญแม่ของเพื่อนเขาตายนะก็เลยต้องอยู่ช่วยงานเขาสักคืนหนึ่งก่อน
แล้วเฮียจะกลับกรุงเทพเมื่อไหร่
ก็คืนนี้แหละ พอพระสวดเสร็จฉันกับนายแสงก็จะเดินทางกลับทันทีอ๋อนี่แล้วยายวันล่ะติดต่อมาหาเธอบ้างไหม
ยังไม่ได้ติดต่อมาเลย
เหลวไหลจริงๆลูกคนนี้
อย่าไปว่าลูกเลยเฮียแกอาจจะมีเรื่องอะไรที่สำคัญทำอยู่ก็ได้ละมั้ง
งั้นแค่นี้นะ คงไม่เกินเที่ยงคืนถึงกรุงเทพแน่
จ้าจ้า
คุณผู้ชายอยู่ที่ไหนล่ะคะ
ลพบุรีโอ้ย โล่งใจไปที ที่คุณผู้ชายของแกไม่ได้เป็นอะไร
ค่ะงั้นหนูขอตัวไปเก็บกวาดทำความสะอาดในห้องรับแขกต่อก่อนนะคะ
จ้าจ้าไปเถอะ
น้ำมันรถวิ่งถึงกรุงเทพไหมนายแสง
เกินพอครับ
งั้นก็วิ่งรวดเดียวเข้ากรุงเทพไปเลยนะ
ครับ
อ๋อแล้วตอนเย็นนายกินอะไรมาหรือยังล่ะ
ก่อนจะมารอรับคุณที่วัดผมก็กินมาเรียบร้อยแล้วล่ะครับแล้วคุณล่ะครับ
ฉันกินอะไรไม่ค่อยจะลงนะ มันจุกมันแน่นยังไงบอกไม่ถูกเลย
แวะปั๊มดื่มกาแฟร้อนๆสักแก้วไหมครับ
โอ้ไม่ต้องหรอก เกิดอะไรขึ้นเหรอฮะนายแสง
ช้างนะครับตัวเบ้อเร่อเลยยืนขวางถนนอยู่ข้างหน้านั่น
ช้างเหรอนาย ฉันขอดูหน่อยสิ เฮ้ย ฉันมองไม่เห็นช้างอย่างที่นายพูดสักตัว
จริงๆนะครับคุณไพรัตน์เมื่อครู่เนี้ย มันยังยืนขวางถนนอยู่ทางนู้นเลย ถ้าผมเหยียบเบรกไม่ทันนะคงชนเข้าจังๆแน่
แล้วเวลานี้เราอยู่แถวไหนกันแล้วเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไอ้เส้นทางสายนี้ผมก็เพิ่งจะเคยมา แต่ที่พอจะรู้ เราออกจากลพบุรีมาได้ประมาณไม่เกิน60 กิโล ผมว่ามันชักจะยังไงยังไงนะครับ มันแปลกมากๆแปลกจริงๆ
เรื่องช้างหรือไง
หลายเรื่องเลยแหละครับคุณไพรัตน์
โอ้นี่ฉันงงนะ นายพูดมาดีกว่าเรื่องอะไรบ้าง
เรื่องแรกก็ช้างผมเห็นมันแต่คุณไม่เห็น แล้วอยู่ๆมันก็กลับหายไปเฉยๆส่วนเรื่องที่สองบนถนนเส้นนี้ ไม่มีรถวิ่งสวนมาเลยสักคันหนึ่ง วิ่งตามหลังก็ไม่มีมันน่าแปลกไหมล่ะครับ บนถนนเส้นนี้มีรถของเราคันเดียวเท่านั้นที่จอดอยู่
นายวิ่งมาผิดทางหรือเปล่าล่ะ
ผมก็ขับมาตามเส้นทางเดิมล่ะครับ ตอนขามายังไงก็ขับมาอย่างนั้นแหละครับ
แถวนี้ไม่มีบ้านผู้คนอยู่กันเลยหรือไง ดูมันมืดไปหมดเลยนะ
เพราะว่าเหตุการณ์แปลกๆอย่างนี้เกิดขึ้น เราอย่าเดินทางกลับกรุงเทพดีกว่าย้อนกลับไปนอนต่อที่ลพบุรีอีกสักคืนหนึ่งพรุ่งนี้เช้าค่อยเดินทางกลับดีไหมครับ
เฮ้ยนายแสงคิดมากเกินไปหรือเปล่า ไปกันต่อเถอะไป
ครับครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนายแสง
มีอะไรเหรอครับ
ฉันไปนั่งเป็นเพื่อนนายที่เบาะหน้าดีกว่ามั้ง
โอ้ยไม่ต้องหรอกครับคุณนั่งที่เบาะหลังน่ะดีแล้ว
เอางั้นก็ตามใจเอาละออกรถได้แล้ว
ครับ
เป็น รถเป็นไรอะนายแสง
ยางแตกนะครับ
อะไรกันวะ รถวิ่งมาได้ไม่เท่าไหร่เองอะยางมาแตกอีกแล้ว คืนนี้มันเป็นคืนอะไรของมันกันวะ มีแต่เรื่องบ้าๆเกิดขึ้น ยางรถก็เพิ่งจะมาเปลี่ยนไปใหม่ๆไม่ใช่เหรอ
ครับเพิ่งเปลี่ยนมาได้เดือนหนึ่งนี่เอง
มันเอายางเฮงซวยอะไรมาเปลี่ยนให้หรือเปล่า
ยางใหม่เอี่ยมทั้งหมดเลยล่ะครับ
แล้ว ล้อไหนแตกเลยเนี่ย
ล้อหลังด้านซ้ายนะครับ
เรากำลังอยู่ที่ไหนกันเลยเนี่ยนายแสง
อีก30 กิโลก็จะเข้าเขตสระบุรีแล้วล่ะครับ คุณลงมาจากรถก่อนดีไหมครับผมขอเปลี่ยนยางแป๊บเดียว
แล้วนี่มันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมเนี่ยโอ้น่าเบื่อน่ารำคาญจริงๆ
เอ้ย
ไหวไหมนายแสง
พอไหวครับ อ๋อคุณไพรัตน์
ฮะ
ระวังรถสิบล้อด้านหลังครับ
เอ๊ะ ที่นอนอยู่บนโซฟานั่นคุณผู้หญิงนี่นา อ้าวหลับอยู่แล้วเนี่ย คุณผู้หญิงคะคุณผู้หญิง
อืม อ๋อนกเหรอ
ค่ะหนูเองค่ะคุณผู้หญิงมานอนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
อืม ก็ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แหละนะ
อ่ะแล้วทำไมคุณผู้หญิงไม่ขึ้นไปนอนบนห้องล่ะคะ
คุณผู้ชายเขาบอกฉันว่าจะกลับถึงบ้านไม่เกินเที่ยงคืน ฉันก็เลยมานอนอ่านหนังสือเล่นๆรอเขากลับ อืมง่ายหลับไปง่ายได้อย่างนี้ก็ไม่รู้สินะ แล้วนี่มันกี่โมงแล้วล่ะ
8 โมงกว่าแล้วค่ะ
ตายจริง 8 โมงกว่าแล้วเหรอ แล้วที่แกขึ้นมาบนตึกเนี่ยเห็นรถของคุณผู้ชายกลับมาหรือยัง
ยังไม่เห็นเลยค่ะยังไม่กลับมาเลย
เอ๊ะแล้วป่านนี้ ทำไมเขายังมาไม่ถึงบ้านอีกนะ
ก็คุณผู้ชายอาจจะแวะไปทำธุระอะไรต่อก็ได้มั้งคะ
ถ้าเขาจะไปทำธุระอะไรต่อจริงป่านนี้ก็น่าจะกลับมาถึงบ้านตั้งนานละ อ่ะนั่นเสียงโทรศัพท์
เดี๋ ยวนกไปรับให้เองค่ะ สวัสดีค่ะบ้านคุณไพรัตน์วิเศษศิลป์ค่ะจะพูดสายกับใครไม่ทราบคะ อ๋อค่ะกรุณารอสักครู่นะคะ
ใครโทรมาหรือจ้านก
ไม่ทราบค่ะแต่เขาจะขอพูดกับคุณผู้หญิงนะคะ
ใครกันนะ แล้วผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะ
ผู้ชายค่ะ
เอาเถอะเดี๋ยวฉันไปรับเอง อ่ะส่งมา
ค่ะนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุดาพูดค่ะ ใช่ค่ะดิฉันเป็นภรรยาของคุณไพรัตน์ ขอโทษนะคะคุณเป็นใคร และมีธุระอะไรกับดิฉันไม่ทราบ ฮะ ตำรวจ เกิดอะไรขึ้นกับสามีของดิฉันเหรอคะ อุบัติเหตุรถชน ที่ไหนคะ แล้วคนเจ็บเป็นยังไงบ้างคะ ค่ะค่ะดิฉันจะรีบเดินทางไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
รถคุณผู้ชายเกิดอุบัติเหตุเหรอคะ แล้วคุณผู้ชายกับน้าแสงเป็นยังไงบ้างคะ
ยังอยู่ในห้อง ICU ทั้งสองคน
โอ้อยู่โรงพยาบาลไหนคะคุณผู้หญิง
สระบุรี
โอ้คุณวันก็ไม่อยู่แล้วนี่คุณผู้หญิงจะไปยังไงอะคะ
ฉันก็คงต้องไปแท็กซี่
งั้นหนูขอไปกับคุณผู้หญิงด้วยคนได้ไหมคะ
ก็ดีเหมือนกันถ้าอย่างนั้นแกไปสั่งป้าสายไว้ว่าฉันกับแกจะไปสระบุรีด้วยกัน
ค่ะค่ะค่ะคุณผู้หญิงค่ะ
คุณหนูกลับมาแล้ว
อะไรกันนะสาย แค่ไม่ได้เห็นหน้ากันเพียงไม่กี่วัน พอเจอหน้ากันเท่านั้นน่ะทำเป็นตื่นเต้นดีใจไปได้
น้าไม่ได้ตื่นเต้นเพราะเห็นหน้าคุณหนูหรอกค่ะ
อ้าวงั้นเหรอจ๊ะ แล้วน้าสายตื่นเต้นเรื่องอะไรกันล่ะ
ก็คุณพ่อของคุณหนูนะสิคะเกิดอุบัติเหตุรถชนกันตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลสระบุรีนะคะ
ท่านผู้ฟังที่รัก ภูมะโรง จะบทประพันธ์ของโรจน์ราชสีมา ศุภณัฐ วรัญญาจัดทำเป็นบทละครวิทยุ จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียง กัลยาธีรพงศ์ควบคุมการแสดง รุ่งสยามดำเนินงานได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม ภูมะโรงในตอนต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ